สวัสดีครับ Crucifer ครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Diablo ทรี Challenge Rift Challenge ที่ สองร้อยสิบเจ็ด ของ Server Europe นั่นเอง และสัปดาห์นี้เราอยู่กับ Crusader กันนะฮะ โอเค ไม่ Legacy of Dream ก็ Legacy of Nightmare ละจังหวะเนี้ย <laughs> ดูของใส่แบบ Variety เหลือเกิน โอเค เราเข้าไปดูกันนะ โอเค Legacy of Dream นะครับ Legacy of Dream เอ่อ เมื่อไม่ใส่โบนัสเซตอะไรนะฮะ ทุก Legendary จะเพิ่มพลังโจมตีให้ตามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ตามแรงค์ อ่ารวมถึงจะได้รับ buff Damage Reduction สองเปอร์เซ็นต์ต่อชิ้นนะฮะ แล้วก็หากเป็น Ancient Item จะได้โบนัสเพิ่มขึ้นเท่าตัว โอเค แต่เรามาดูของกันนะฮะ ก่อนอื่นนับ นับก่อนดีกว่าว่า Ancient กี่ชิ้น หนึ่ง หนึ่งชิ้นแฮะ แค่หนึ่งอะ <laughs> แต่ช่างมันเถอะ ประเด็นคือของที่เป็น multiplier เรามีอะไรบ้างล่ะ มาเช็คแป๊บ โอเค เรามีปาโล่ล่ะ เคียวฟอลคอนฟุตนะฮะ อันนี้ทำให้ Blessed Shield ไม่ต้องใช้ cost นะครับในการปา แล้วก็เพิ่ม damage อันนี้ สามร้อยสามสิบสามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีJekangbord นะครับ อันนี้ Blessed Shield อ่า ชิ่งต่อเนื่องนะครับ ใส่ศัตรูอีก หก ตัว แล้วก็เพิ่ม damage อีก สามร้อยสิบสองเปอร์เซ็นต์ อ่า นี่คือหนึ่งในคู่หลักนะ ถือว่าเป็นคู่หลัก แต่ว่าเรามีอย่างอื่นด้วยนี่สิ เรามีนี่ครับ Dark Light นะฮะ อยู่ในคิว Fist of Heaven Fist of the Heavens อ่า ตอนนี้ร่ายสองอันแล้วนะฮะ แล้วก็เพิ่ม damage หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์ อืม ถือว่ามี skill ไว้ใช้สอง skill นะ น่าจะตามสถานการณ์แหละ งั้นต้องดูก่อนว่าเรามีอะไรที่ช่วยได้บ้าง อ่า Miss อ่า Fist of the Heavens Fissure นะฮะ อันนี้ อ่า โอเค เป็นธาตุธาตุ Lightning เนอะ Fissure อันนี้น่าจะใช้กับ Elite เนอะ แบบว่าให้ช็อตแบบ arc ไปมา Lightning Arc อะ โอเค แล้วก็มี Blessed Blessed Shield Shattering Throw อันนี้ โอเคนะฮะ เอ่อ แสดงว่าเราอาจจะต้องดูดูเรื่องของ Convention of Elements ด้วยว่าตรงกับธาตุไหน เพราะว่าเรามี skill โจมตีสองธาตุไง ธาตุสายฟ้ากับธาตุ Holy โอเค ถ้าอยากได้อ่าโบนัสสูงสุดอะไรก็ต้องเลือกเล่นตามธาตุนั้นแหละณเวลานั้น เดี๋ยวก่อนนะ แล้วเขาจะใส่ ซี โอ อี ซ้ำทำไมเนี่ย เออ ซี โอ อี ซ้ำเลยเนี่ยสองอัน ในคิ้วกับใส่ในตัว บ้า คืออะไร แต่ของอย่างอื่นไม่มีอะไรที่สลักสำคัญนะฮะ ส่วนใหญ่เป็นของ craft ของอะไรพวกนี้ แล้วก็ เรียวริคราวไม่ได้ใส่ gem ที่หัวก็เลยไม่มีผลอะไร อืม หลักๆจะเป็นการ matching ระหว่าง skill กับ ซี โอ อี มากกว่า ในความคิดของผมนะ ถ้าจะให้ skill แรงแบบแรงพอ โอเค เรามีสอง skill นี้แล้วมาดู skill ที่เหลือกันครับ มี Iron Skill Steel Skin อ่า โอเค อันนี้ยืดระยะเวลา อ่า Iron Skin เป็น เจ็ด วินาที โอเค มี Steed Charge นะครับ Endurance อันนี้ระยะระยะเวลาควบ สาม วินาที Bombardment Annihilate โอ้ อันนี้ธาตุไฟ แปลว่ามีจังหวะให้ใช้ธาตุไฟด้วยปะ ไม่รู้นะ แต่สอง สองอันนี้ skill หลัก แต่ว่า Bombardment นี้นึกไม่ออกจริงๆ เพราะว่าไม่มีของเพิ่มความแรง แล้วก็ Akarat's Champion นะฮะ Embodiment of Power อันนี้ไม่ใช่กันตายนะ อันนี้เป็นเพิ่มอัตราการ regen ของรัดทำให้เราใช้ skill ได้บ่อยขึ้น มีรัดเพิ่มขึ้นนั่นเอง โอเค มาดูในส่วนของ Passive Wait อันนี้มัน one hand แล้วใส่ heavily อื้อหือ heavily strain มาทำเพื่อ <laughs> What คือเสีย passive เปล่าๆโง่ๆเลยหนึ่งอัน โอ้โห อยากจะด่าเจ้าของบิว คือเอาซีกไหนของสมองคิดวะเนี่ย โอเค แล้วก็มี indestructible นะครับ กันตาย มี Holy Cross นะครับ ถ้าทำอ่า เพิ่ม damage ครับ ของ weapon นะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ถ้า deal holy damage นะครับ ก็คือถ้าเราใช้ตัว Blessed Shield นั่นเอง Shattering Throw Shattering Throw เออ จะได้ heal หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของ total life แล้วมี Towering Shield นะฮะ โอ้ แสดงว่าตั้งใจจะให้เป็น skill หลักสินะ อ่า มี support มี passive มา support ด้วย อันนี้ เอ่อ Blessed Shield ได้ damage เพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ โอเค แต่ยังไง skill ก็วนรอจังหวะใช้สองธาตุครับ หลักๆเลยก็คือ อ่า Holy Holy จะใช้ Blessed Shield Shattering Throw แล้วก็สายฟ้า โอ้สอง skill ติดเลย จะใช้ Fist of the Heaven Fissure โอเคนะ เราไม่น่าจะเข้าใจอะไรผิดเกินนี้แล้ว งงั้นเตรียมตัว สาม สอง หนึ่ง ขอดูท่าไว้สายฟ้าเอาสายฟ้ากำลังจะไป โอเค งั้นป่ามั่ว โอ้โห โอเค อืม โห โอ้ Templar ไม่ได้ช่วยอะไรเลย รู้สึกเป็นปั่นอะ บิวเนี้ย คนจัดบิวไม่เป็นเขาใช้กัน
I'm fading.
หืม
Bad luck for you, friend.
ยังไงต้อง Shattering Throw แหละ แล้วรอรัดขึ้น เพราะว่าไม่มีอะไรที่มาแบบ
Might
หืม
longer.
แย่เป็นการจัดบิวที่ ใครมันต้นคิดอะ โอเคนะ เอาใหม่นะ งั้นเดี๋ยวผมจะ โฟกัสที่การปาโล่ละ ไม่ไหว บิวแย่ขนาดนี้ สาม สอง หนึ่ง
The crusade marches on.
แต่อย่าอย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้เลยนะ ขอขอพูดแรงนิดนึงเถอะ ค่อนข้างจะออกเป็น trash view อะ คือ จัดภาษาอะไรอะ ไม่ได้ไม่ได้มีอะไรดีสักอย่างเลย
Wounds are deep. Like chaff before the wind.
อือหือ ตายอย่างโง่อะ
I wish I could do that. Bad luck for you, friend. I must wait longer.
เพลียมากกับบิวนี้
My strength fails. I must wait longer. These wounds are deep.
อืมจะตายตายด้วยเหตุผลโง่ๆทั้งนั้นเลย
I enjoy that. Make your peace. Quick.
ปาโล่อย่างเดียวยังจะดีกว่าอีก
My strength fails. Patience. Bad luck for you, friend. Bad luck for you, friend.
Five limitations.
Kill me. I require more wrath. I wish I could do that. I grow weak.
ตายโง่ๆเยอะเกิน ชวนตายโง่ๆเยอะเกิน Trash View มากๆอ่ะ
I wish I could do that. Wounds heal.
แล้วขอโทษนะ เทมพามาทำไม โอ้ shit ใส่เพื่อ
That was a worthy attempt. Do try again.
โอ้ นี่มัน Trash Challenge ของจริงเลย โอเคนะฮะ งั้นเอาใหม่เราจะลองดูดู ไม่รู้นะว่าต้องวนอีกกี่รอบ มันปวดหัวจริงๆ กับบิวนี้ เดี๋ยวผมรอจังหวะเข้าก็แล้วกัน สาม สอง หนึ่ง
There is always a better
โอเคค่อยชัวร์หน่อย ใช้ skill ให้ตรงธาตุ แต่ถ้า skill อื่นยังไม่แม่นก็ รอจนกว่าจะได้ที่ตรงก็แล้วกัน โอเคเนี่ย อย่างเงี้ยตรง
I must heal.
โดนที
Bad luck for you, friend.
The crusade marches on.
โอเคยังแดนบวกอยู่
Yes. I fight for you, friend. My strength fades.
อือหื อ เกลียดนักละ อีการต้องมาโดนอะไรแบบนี้ นี่ไงโอเค เวลาอีกนิด
Like chaff before the wind. For you, friend. Not ready yet.
อืม นี่โอเค อย่าให้มันดูดได้ โอเค ใช้ให้ถูกจังหวะธาตุ เยี่ยมครับ ทรงดีแล้วตอนนี้ อุ้ยอุ้ยจะ จะโดน จะโดน หนักเอา
Had enough?
อืม
Burn in the light.
อืม
I wish I could do that.
อืมถูกจังหวะโอเค เป็นบิวที่เหนื่อยจริงๆ โอเคครับก็อย่างที่เห็นนะฮะ จะเผด็จศึกได้นี่ต้องรอ ซี โอ อี เลย ต้องรอให้ธาตุ matching นะฮะ แล้วถึงจะเลือกการโจมตีตามธาตุนั้น ถ้าเป็น Holy ก็ให้ใช้ Blessed Shield Shattering Throw นะครับ แล้วก็ถ้าเป็น Lightning นะครับ ให้ใช้ Fist of the Heavens Fissure แล้วก็ถ้าวนมาธาตุไฟนะฮะ อ่า ให้ใช้ Bombardment นะฮะ Annihilate แต่ว่าถ้า cooldown มันยังอยู่เนี่ย ก็ใช้ Blessed Shield Shattering Throw ไป โอเค ที่เหลือจะเป็นเรื่องการเอาตัวรอดครับ เพราะว่าบิวนี้บอกเลยว่า บางมาก บางแบบบางน่าเกลียดอะ เออ คนจัดบิวคือจัดบิวไม่เป็นชัวร์ แล้ว ปั้นบิวแบบ ขอโทษนะใช้คำนี้ขอไปทีอะ trash บิวมากอะ คือถ้าไม่ได้ ซี โอ อี มาช่วยนี่จบข่าวอย่างเดียวครับ บอกเลย ขอบ่นแค่นี้แหละ <laughs> โอเค โอเคครับ และนั่นคือทั้งหมดของ Challenge ที่ สองร้อยสิบเจ็ด ของ เซิร์ฟเวอร์ Europe นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ Subscribe และติดตามนะครับ แล้ว เอ้ย โอเค สัปดาห์หน้าจะเป็นอะไรนั้น คงต้องติดตามกันต่อไปนะครับ โอเค ถ้าชอบอย่าลืม <laughs> พูดอีกรอบหนึ่ง กดไลค์ กดแชร์ Subscribe และติดตามนะครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน พบกันใหม่เมื่อ Sanctuary ต้องการครับ สวัสดีครับ